สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ วันนี้ MonsterStrike ครับผมมาพี่พึทนะครับมาเจอกับผมนะครับผมเล่นสีเทาครับ วันนี้เอาสายคุกกี้ทำนายกันมาเล่นกันนะฮะ ฝั่งเขาบอกว่าเขาคุกกี้กว่าครับเขาต้องกาช้านะฮะ เฮ้ทอยลูกเต๋าหาคนเริ่มก่อนเลย
เอาเลยครับ
เชิญเชิญ อะไรเอ่ยค้อน
ค่อนครับค่อน ค่อน
เอ้ยผมเริ่มก่อนว่ะ
เอาเลยครับ
จัวแล้ว5 ใบนะครับผม
เปลี่ยนหนึ่งใบคลัช
เฮ้ยโหผมเปลี่ยน2เลย เฮ้ย งอกครับงานงอกแล้ว
เปลี่ยนสองเสร็จแล้วขอเปลี่ยนอีกสามครับ
<laughs> เข้าเทิร์นจั่วแล้วนะครับ
เลยครับ
โอ้โห งอกจริงว่ะ เสิร์ชไม่ได้เพราะขึ้นมือ โอ้ย โอ้ย trigger ไปแล้ว2 ใบโอ้ย
โอ้โห
ขาดทุนตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มก่อนด้วย โอ้ย
ขอโซ่หนึ่งจั่วนะครับ
ครับ
ไข่นะครับ
ครับ
ตีครับ
trigger มาดิไม่มี
แวนตี
มาครับมาครับ
ครับผม
ดออย่างน้อยได้ดอก็ยังดีเสร็จแล้วเข้า turn จั่วครับผม
ครับ
เฮ้ยเครียดเลยเครียดเลย ทำไงดีอะ ทิ้งแม่งเลยครับ
ครับ
ขอมือ1ใบเข้าคุกครับผม
ครับ
ครับผมขอดูหลุมหน่อยครับรบกวนครับ อ่ะแท็บครับมี1หรือลงใบต่ำกว่าเลือก1ใบครับ
ครับ
ผมครับ ใบนี้ครับผมคว่ำ1ถอดโซ่1ครับ เอาเลือกใบหนึ่งเข้าคุกครับ
ครับ
ถ้าในนี้มี3ใบขึ้นไปจั่ว1ครับผม
ครับ
โอ้แต่ละอย่างพังพิเรนมาก 10,000ตีก่อนเลยครับ
ไม่กาดครับ
ชี้มาเลยเอาฟอนต์ครับผมบวก 10,000
หนึ่งแดมพลังจั่วนะครับ
ครับ
ครับ
28,000ตีฮิตเอาหลุมมาเข้าคุกครับ
28,000
25,000ครับผม
เอาหลุมเข้าคุกไหมนะครับ
ใบหนึ่ง
จั่วอีกใบนะครับ
ครับ
ทำไมดอดอไง
คนจริงอ่ะดอดอ
จั่วนะครับ
<laughs> คนจริงนะครับคนจริง
เดี๋ยวลงมาดู top นะครับ ไว้ที่เดิมหรือเข้า soul ก็ได้ เข้า soul ครับ ใส่
ถอดโซหนึ่งได้หนึ่งใบคว่ำหนึ่งได้สองใบ
หมายถึง
ขอถูกอะ
อ๋อ โอเคครับ ขอหมุนก่อนนะครับ
มือทำไมเยอะจัง
สวอปนะครับ เอา PG ขึ้นมือ
เจ๋งว่ะ
มืออีกใบครับ เหมือนเดิม ดู top
ครับ
ไว้ที่เดิมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเขาขู่อ่ะเขาขู่
แป๊บนึงครับอาจารย์
ครับ
ยังได้อยู่
สลิปสวยเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ขอพลังช่วย2แล้วกันครับ
ครับหนึ่งใบ ใบที่สองครับ
อันนี้เหมือนเดิมนะอาจารย์ดูแต่ว่าดูไปแล้วไว้ที่เดิม
ครับ trigger แน่นอน หรือจะบอกว่าฮิว
อันนี้ตีก่อนครับตีก่อน
ตีเท่านั้นเลยเหรอครับ
หมื่นเดียวใช่ครับ
เครียดว่ะ อ่ะการ15,000เลยครับ
แวนครับ
อ่ะปล่อยแวนดูอ่ะ
แข่งครับที่พลังครับผม
เอ้ย หนึ่งใบครับผม โอ้ไม่เอาอะไรเลย
28,000ครับอาจารย์
ไม่ ฮิตครับ
อ๋อโอเค PG ได้ครับ
ผ่านแล้วนะ
ครับผม
โอ้โหเผลอทีเดียวเป็นอันเจ็บเลยนะครับ เราต้องทิ้งมือหนึ่งใบแล้วครับ แย่แล้วทิ้งเลย เอสามมาแล้วครับ
ครับ
คลุกผมมีแค่2เอฟเฟกต์แวนครับผมขอ2แถวหน้าครับ
ทีเดียวบ๊ายบายครับผม
แล้วตัวนี้ครับผมคว่ำอีกหนึ่งถอดโซหนึ่งขออีกใบครับหลังจากนั้นได้จั่วหนึ่งใบครับผมเพื่อ
ครับ ได้จั่วครับผม
ไม่ดีเลย33 3ได้แล้วครับเอ้ย23 3ได้แล้วครับ
3 3ได้
แย่แล้วแย่แล้ว
แป๊บนะครับ ไม่กล้าครับ
เฮ้ย ไม่มีอะไร ไม่เอาอะไรเลย ตามนะ
โอเค1แดมครับปรับ
เฮ้ย 18,000ครับ ฮิตเอาหลุมอีกอะ
18,000อันนี้ฮิตได้หลุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นแค่มือ
23,000ครับ วันนี้บอก5,000ด้วยตรงนี้มี2ใบขึ้นไปครับ
โอเคไม่เป็นไรครับงั้นผมกัดอันนี้ก่อน
เอ้ย 23,000ครับ
โอเคอันนี้วางตัวครับ
แต่ก็ยังจะพลังอยู่ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว <laughs> แย่แล้ว แย่แล้วนะฮะ ทำไงดีล่ะเนี่ย
แป๊บนะครับ ขอเบิกแป๊บนะครับ เบิ้ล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  คนปั้นเอา ของเกรด3แล้วเพราะฉะนั้น ไอหนึ่งครับจาน ฝึก
ได้ฮิวหน้าตี
เรียบร้อย ขอเปลี่ยนนะครับ
ครับ
โอ้โทษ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 
ชุด MonsterStrike นี่เขาเรียกว่าเกินคาดจริงๆนะครับ เราสั่งมาน้อยปรากฏว่า
เมื่อกี้พี่อะไรเปลี่ยน เอานี้เปลี่ยน
ความต้องการของตลาดนี่สูงมากนะครับผมต้องขออภัยเรื่องนี้ด้วยครับที่
อันนี้เปลี่ยนกับนี่ได้นี่ถูกปะ
Halouis Home หมดแล้วจริงๆวันแรกหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เราเปิด pre-order ในชุดของไอ้ Nation ไอ้นี่นะครับเงือกนะครับไอไอดอลเนี่ยถ้าไม่อยากหมดหรือตามเขาไม่ทันนะครับสั่งจองได้เลยนะครับช้า
ความหนึ่งช่วยนะครับอาจารย์
หมดอดนะครับผมนะครับชุดไอดอลตอนนี้สั่งได้เลยนะครับ
สองใบนะครับดูทีละใบเอาตัวแรกก่อน
ครับ และอย่างที่ประกาศนะครับในเพจนะครับเสื้อ limited เราตัวนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่อุดหนุนร้านเราเท่านั้นด้วยนะครับ
โอเคเอาไว้ท็อปเลยครับ
เพื่อสร้างความแตกต่างตามที่ลูกค้าตามหานะครับว่าอยากได้เสื้อเฉพาะลูกค้าบ้างนะครับผมจัดให้แล้วนะครับตอนนี้ก็มีจำกัดเช่นกันนะครับสนใจไปดูที่เพจได้เลยนะครับ
ถอดโซ่หนึ่ง ช่วยอีกตัวแล้วกันครับอาจารย์ โอเค ถือว่าทำนะครับ โอเค แฟนครับ
เอาแวนตีก่อนว่ะ
ถ้าฮิต ชาร์จทิ้งหนึ่งใบ search หน้าเหมือนได้นะครับ
น่าจะเป็นฟอนต์หรือเป็นอะไรแน่เลยอ่ะปล่อยดูครับ
ปึ๊บผมฮิวก่อน
โอ้ฮิวใส่เฉย <laughs> ครับ
พลังข้างนี้นะครับใบที่2โอเคครับ หนึ่งแดงใช่ไหมจานเราโอเคครับ
เอ้ยไม่เคยเอาอะไรกับเขาเลย
แล้วก็เข้านะครับเอาเข้าโซ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ search ตัวที่ หน้าเหมือนแวนมือครับ
ทิกเกอร์พี่ไม่เอาสักใบเลยวะ คือตอนนี้ถ้าเราได้ยิง
ครับจาน เป็น8แวนครับ
18,000ขอ10,000ให้15,000เลยตัวนี้นะ
ครับผม20,000ครับแวน
เอ๊ะ10,000เองนี่หมื่นโอเค15,000 20,000เหรอ
ครับผม
เอาไปเลย30,000
โอเคครับเอาเลยครับจาน
ลำบากจังเลยเข้า turn จัว persona line แล้วครับโป๊ะ
โอเคครับ
persona line persona line อยู่ไหนวะเฮ้ยจัวหนึ่งก่อน เฮ้ย โอ้ยเพียบเลย effect van ครับคว่ำหนึ่งครับผมขอ2ใบ2ใบหน้าก็ได้ครับ แล้วใบนี้ครับผมคว่ำอีกหนึ่งครับถอด soul ครับ
ครับหมดบ้านครับ
แล้วก็จั่วใบหนึ่งครับ
ครับ
นี่ห้ามงอแงครับห้ามงอแง ปึ๊บ5ใบแล้วได้หงายแดมหนึ่ง ไป หงายแดมแล้วหงายแดม
ครับผม
มือกี่ใบอ่ะ ผมขอใบหนึ่งถอดโซ่ ถอดใบนี้แหละ
อันนี้คือกินมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วตัวหนึ่งบวก5,000ครับผม
คิดแป๊บนะครับจาน
ตัวนี้มันบวก5,000อยู่แล้วปึ๊บ
กินมือกินมือกินมือ ครับ
41ครับผม
41,000เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมัน33บวก8,000 41ครับ
41,000 3ได้
ใช่ครับ
ไม่กาดครับจาน
เฮ้ย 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 ยังมีคลิมาหน่อยนึงแล้วพลังด้านนี้ครับผม
โอเคครับ2แดมก่อนนะครับ1 3พลังครับผม
ไล่มาอันหนึ่ง
ได้ครับ
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ นี่11,000 25,000 35,000 43,000ครับผม
43,000โทษข้างนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งนะ 25,000 35,000 43,000อันนี้11,000 15,000เป็น25,000 33,000ครับ43 33ครับ
43 50,000ครับโอเวอร์
33ครับ
33ผม23อยู่ ก็เป็น38ครับ
แย่แล้วแย่แล้ว
Persona Line ครับ
ฮิวใบสุดท้ายผมไปไหนฮิวหน่อยเร็ว <laughs> เพอร์โซนาอะไรอีกแล้วท่าน
แล้วก็กด ใช้เทคครับความ2
skill Persona ก่อน
อ๋อ Persona โอเค ก็คือเลือก van ตัวหนึ่งลบไป 11,000
โอ้ย ลด10,000เลยเหรอ
ครับ ลบ 10,000ครับเหลือ 3,000
โหดจังวะ
เราต้องประกาศด้วยใช่ไหม แล้วก็คำ2นะครับอาจารย์ขาย10ใบ 1
ขาย1 2 3 4
2 3 4 5 6 7 8 9 10
7 8 9 10 สติ๊กเกอร์เขาน้อยจังอะ3ใบเอง ไอ้ใหญ่วะ
แป๊บนึงนะครับ
เขาไม่ยอมเสียค่าคอร์สในการถ่ายคุกเลย
โอ้ถ่ายออกมาก็ลดลบ5,000อาจารย์ไม่ต้องถ่ายหรอก
ใช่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 
2 3
เฮ้ย เฮ้ย
เอา3ตัวนี้นะครับ
แล้ว
1 2 3 ตัวนี้บอกว่าเมื่อลงมาครับ ถ้า Persona Line ก็คือเลือก unit ฝ่าย1ตัวลบ5,000 ก็คือ van จะลบอีก10,000
เกรียง
คือมันพลังมันติดลบได้
เกรียง ติดลบหมื่นด้วยเหรอ
ลบ20,000
ไม่ลบแค่5,000ลบแค่2ตัว5,000 5,000ลบ10,000เดียว
อันนี้ไงอันนี้11,000 11,000 11,000
เมื่อกี้ 3,000 ก็ลบไป20,000 ใช่ทั้งหมดลบ20,000ถูก
ใช่
ติดลบ20,000
มัน13,000ลบ20,000
ก็เหลือ7,000อย่างเงี้ยเหรอ
ลบ7,000
ลบ7,000โอเค
แล้วก็เปลี่ยนมือ1ใบนะครับ1แป๊บนึงนะครับ
ใจร้ายจังเลยอ่ะติดลบได้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนเอา1เอา PG ขึ้นมือนะครับ
ยังจะเอา PG อยู่
แล้วก็ ขออ่าน
ยุงกัดเจ็บ
กดเทคแพนโดล่าครับ ถ้า turn นี้ soul blast 1ถ้า turn นี้ van อีกฝ่ายพลังน้อยกว่าพลังตั้งต้น ตัวมันเองแถวหน้าจะบวก10,000หมด
โคตรแรง ไม่แรงอย่างนี้นะ ทำไมถึงแรงอย่างนี้นะ
แล้วก็แป๊บนะครับอาจารย์ ยังอยากได้มันกว่านี้
ในชุดใหญ่ในชุดใหญ่
เอาโซนหนึ่งพอครับ ทำไมเนี่ย เอาก็ได้นะเอาให้ใหญ่ๆไปเลย เอาเรียวม้าออกมาครับ เรียวม้าคว่ำหนึ่ง ไม่เป็นไรครับบวกหมื่นให้ตัวเองแต่ไม่มีประโยชน์แต่ว่าถ้า Persona Line ครับมันจะชี้ unit เราได้อีก2ตัวบวกหมื่นให้ข้างละหมื่น จ้ะ โอเคครับงั้นก็น่าจะ
งานบวกหมื่น
งั้นไปได้แล้วครับผมก็
เฮีย PG ก่อน
โอเคครับ หนึ่ง ชี้พลังไปข้างนี้แล้วกันครับ
โห โอเค
แล้วก็
เหนื่อยเลยอะ <laughs> เหนื่อยเลยอะอย่างเงี้ย
มือกี่ใบครับอาจารย์
สี
โอเค
่
เอาข้างนี้ก่อนครับ
ดูไม่ได้ครับ
บูได้ด้วยเหรอ
อ่ะอ๋อลืมขอโทษ
ดูไม่ได้ครับ
ก็คือหนึ่งสองสาม ตัวเซลไม้อีกตัวสี่ 40,000ถูกไหมครับ11,000 Persona Line 2พันโดล่า3เรียวม้า4 40,000ครับ
ผมลดอยู่7,000
ใช่ครับ เพราะว่าเขาตี47,000พี่พลังสูง
<laughs> ไม่งั้นไม่พอ <laughs> โอ้โหไม่ติดลบนี่คือง่ายแล้วติดลบอย่างนี้เหนื่อยมากอ่ะ
50,000น่าจะพอ
ไม่พอก็ลด7ใช่ไหมล่ะไม่พอ
หนึ่ง สาม
ถูกไหม
อ๋อบวก5,000เป็น48,000พี่40,000
ไม่ติดลบไง
เจ็ด เอ้ยใบเดียวก็พอเดี๋ยวพี่
ทำไมอ่ะ
มันลบเจ็ดถูกป่ะลบเจ็ดบวกห้า
เขาตีเท่าไหร่
40,000
ก็เขาตี47,000ไง
เรา43,000ไม่ใช่เหรอ ก็40,000
เออกูถูกแล้วเขาตี 40,000กูลบ7,000 ไง
40,000 40,000 แต่แวนเฮลุยอะพลังจะลบ7,000ไง
ก็เป็น 43,000นะครับตาใบเดียวพลังเขาจะกลายเป็น 43,000เขามาลบ 7,000
เออ บ้า
ใช่เอ๊ะเหมือนจะใช่นะ
40,000 47,000
พี่ลบ7,000เขาตี40,000
เขา
พี่เอา50,000ไปกันถูกไหมครับ
ไม่เป็นไร
50,000
ถือว่าทิ้งไปแล้วไม่ใช่ปัญหา
ก็อันนี้บูตีได้ครับอาจารย์แต่ว่า โอเคบูตีเท่านี้แหละ
ก็ไก่อ่ะ
ก็เหมือนกันครับ40,000แต่ว่า8,000ด้วย
ไม่ไหวแล้ว
PG โอเคครับ
PG ครับ ไม่ไหวแล้วครับ ไม่งั้นลำบากกว่านี้จั่วแล้วครับ 7K ยับเลยครับอันนี้ ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับ
เห็นพลังเยอะแล้วใจไม่ดีครับ อ่ะ โอ้ย อ่ะ เอฟเฟกต์แวนครับ ขอ2ตัวหน้าครับผม
ครับผม
มีเพียงเท่านี้ มีให้เท่านี้ครับผม จะเป็น 3-1 ครับ ใช่ไหม 2-3 3-1 ครับ เหม็นควันรถมากเลย
PG ครับ
PG เฮ้ย ไม่ออก trigger เลยนี่ สู้เขาไม่ได้แล้วนะโว้ย front ก็ยังดี
ครับ
บ้าเอ้ย ไม่ออก trigger มาเลยนี่ เหนื่อยแล้วนะครับ อันนี้ 15,000 เป็น 25,000 33,000 ครับแวน
PG ครับ
เท่ากันครับ
PG ครับ
เออ โอ้ย <laughs> ร้องโอ
จั่วแป๊บนะครับต้องนับแล้ว
้ ย
เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวไขไปไขมา
ไม่ขายแล้วครับ Persona Line ครับจั่ว
โอ้โห
สุดท้ายแล้ว
skill ก่อนครับ
เออใช่ Persona Line ก็ลบหมื่นเหมือนกันนะครับอาจารย์ ออฟเฉยๆครับ มันต้องไว้บนนะครับมันชาร์จไม่ได้ถ้าชาร์จได้ตายเลย
เอ้ย trigger เปล่าพูดอย่างเงี้ย
กด skill เรียวมานะอาจารย์
นะ
ถอด soul หนึ่งก็คือแถวหน้าบวกหมื่นหมดพันโดล่าถอด soul หนึ่งแถวหน้าบวกหมื่นหมด
ใจร้ายจัง
ก็คือแถวหน้าบวก30,000หมด
โคตรโหดเลย
แวนตีครับ 43,000ครับ
เท่าไหร่ครับ 40,000
มี3,000
เอ๊ะตี
ขอ 45,000
เท่าไหร่นะ
ขอ45,000พี่
ตีเท่าไหร่นะ 45,000
เดี๋ยวถ้าเขาดอเขาแพ้ไงพี่
เอ้ยคิดแป๊บนึงนะ
43,000
ผมมีอยู่ 3,000 จริงไหมเนี่ยตีแรงนี่เหรอ กาดไม่อยู่สิครับ เชิญเชิญ
เออ
ดอ
เออ
ฮิวดิ ไอ้บ้าเพิ่งจะมาในตอนนี้ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอะไรอ่ะ
เหลือใบเดียว เหลือใบเดียว ไม่เหลือ trigger แล้วอาจารย์
<laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะ
43,000
เต็มที่แล้วเหมือนกันนะครับผม อยากให้เห็นเราทำคลิปอะไร คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผม ตอนนี้เปิดพีชุดไอดอลแล้วนะครับผม ไม่อยากพลาด ไม่อยากให้หมด เดี๋ยวไม่เล่นไม่ไปนะไม่ทันเพื่อนนะครับผม สั่งจองมาที่เพจ HalouisHome ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
มา